ครับสวัสดีครับผมกัปตันโจ้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อาร์มโฮมสเตย์ครับ คืนนี้พักที่นี่นะฮะ นี่ บรรยากาศ บ้านอีต่องปิล๊อกนะครับ นักท่องเที่ยวก็พอมีเยอะมากฮะ ฝั่งสะพานข้ามตรงนี้เอารถจอดตรงนี้ แล้วก็รถยนต์เนี่ยเขาจะให้จอดตรงฝั่งนู้นนะ ยาวเลยครับ แถวนี้เป็นโฮมสเตย์ที่พักหมดเลยนะ รุ่นน้องจองให้ครับ อาร์มโฮมสเตย์ครับเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในครับ นักท่องเที่ยวเข้าไปข้างในนะครับน่าจะจองไว้ข้างใน นี่เดี๋ยวผม พาเดินเข้าไปดูอะ ประมาณนี้เลยครับ เป็นพัดลมนะครับห้องพัดลมมีทีวี แล้วก็ มีเตียงนอนครับหมอนสองใบผ้าห่ม ผ้าขนหนู นี่ ภาพวาดนะครับ ตรงห้องมีน้ำสองครับกระดาษชู่ ด้านข้างๆเขาทำเป็นหินนะน่ารักดี นี่ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู ในห้องน้ำ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ น่าจะเป็นแก๊สครับ ฝักบัวครับ แล้วก็ชักโครกครับ ถังน้ำ ประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะมีถังขยะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้ากระจก โอเคปิดไฟก่อนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศด้านในห้องพักครับอาร์มโฮมสเตย์นะครับ เป็นห้องพัดลมนะครับ โอเคเดี๋ยวผม สั้นๆนะเดี๋ยวผม ไปทานข้าวก่อนหิวนะ
หน้าต่างมีปะ
เพื่อนฝั่ง โน้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ